วิวเยลลี่ไข่มุกค่ะ
น้ำจืดจางแหละ
One, two, three. เด็กซน Channel
สวัสดีค่ะมาพบกับช่องเด็กสด
สวัสดีค่ะมาพบกับ
Channel อยู่กับพี่นุชค่ะ
น้องนายเปียค่ะ
วันนี้เราจะมารีวิวเยลลี่ไข่มุกค่ะ
ค่ะ
จะเป็นด้านในจะเป็นยังไงค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ ว้าว ทุกคนเขาใส่ถุงมาให้ด้วยค่ะ
เดี๋ยวเราไปแกะกันเลยค่ะ
เดี๋ยวเราไปแกะด้านในกินกันเลยค่ะ
ได้จะเป็นแบบนี้ค่ะ มากินเลย อืมอร่อยมากเลยค่ะ
อร่อยมากค่ะ เดี๋ยวเรามาลองชิมกันค่ะ นี่ค่ะมันจะเป็นแบบนี้นะคะ มีไข่มุกอยู่ด้านในค่ะทุกคน
ในหัวใจ
อร่อยมากเลยค่ะ เอาเลยกินกันเลยค่ะ อร่อย เนี่ยค่ะ ลูกถุงจะเป็นแบบนี้นะคะ อร่อยมากเลยค่ะ ด้านในเขาจะใส่ถุงมาให้เรียบร้อยเลยนะคะ
ค่ะ
มันเป็นลูกวงกลมค่ะทุกคน เอาใส่ถุงมาเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรากินอีกกันนะคะ อร่อยมากเลยค่ะทุกคน ด้านในเขาจะเป็นลูก เอิ่มด้านนอกเขาจะเป็นลูกสีน้ำตาลนะคะ ส่วนด้านในเป็นสีดำ เพราะด้านในเป็นชาไข่มุกนะคะ
อร่อยมากเลยค่ะน้ำจืดจางแหละน้ำจืดจางแหละ
เสียสิคะ มันติดฟันนะคะทุกคน
รู้สึกว่าอีกแล้วค่ะ
ไปกินลูกต่อไปกันแล้วค่ะ
โอ๊ยอีกแล้วพี่ดูว่าเด็กน้องแล้ว
ด้านในก็จะมีแบบนี้นะคะ ด้านในก็จะมีเยอะแยะนะคะ นี่ค่ะ จะเป็นลูกสีน้ำตาลนะคะ นี่ค่ะ
ข้าวฟันก็คืออันนี้
นี่เดี๋ยวพี่น้องจะแกะให้ดูน้องลาเซียใจเย็น
นี่ค่ะ
ลาเซียออกหน่อย น้องลาเซียมาเร็ว
นี่นะคะ
น้องลาเซีย
นี่นะคะ
อย่าไม่ให้พี่นี่ น้องลาเซียอยู่ไม่ดี อ่าเดี๋ยวจะทำด้านใน
นี่นะคะข้างในจะเป็นตัวแบบนี้ค่ะเดี๋ยวกินให้ดู
มานั่งนี่ค่ะน้องลาเซีย
เนี่ยค่ะแบบนี้
ไม่ขอซองเลยนะคะ นี่น้องลาเซียเล่น
ไม่รู้ว่ามีข้อนี้เหรอ
แล้วยังไงว่าเสียเนี่ย
อ๋ออยากกินแล้ว ไม่อร่อยเลย
อะไรมัน
อะไรไม่มาเลย
ไม่เลย อ้อมใหญ่น้องใหญ่จะนั่งอยู่เนี่ย เก็บไว้ที่ไหนล่ะ
นั่งงานได้กินไปแล้ว
อยากอะไรไหนน้องลาเซียมาที่
ไม่ช่วยจ้าแต่